กราบสวัสดีครับผมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact Third เนาะกับมิติ Super String นะฮะ เย่กลับมาบ้านเราแล้วเนาะผมก็กลับมาอยู่เลโลตัสอีกแล้วนะครับผมนะฮะ สบายใจจังเลยอะ่ะ รอบนี้เป็นเลือดไหลนะฮะ ระหว่างทางเป็นเลือดไหลรอบห้องสุดท้ายก็ยังเป็นเลือดไหลนะ ก็โอเคอะเลือดไหลมันต้องมาสักรอบนึงนะ ของเลือดไหลในไอดีผมค่อนข้างกากนะฮะผมพูดเลยอะ่ะ ผมก็เลยโอเคเล่นตีที่มันไม่ใช่เลือดไหลก็ได้ <laughs> ก็คือตัวยืนพื้นอย่างน้อยก็ต้องมีเกรซิโอใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนมีซูซานาแล้วของดีๆ แล้วก็แนะนำซูซานาฮะ ผมซูซานาผมกับตี้นอกเอ่อตี้คนอื่นที่ไม่ใช่ซูซานาน่ะเวลาพอๆกันเลย ดีกว่ากันนิดเดียวเองผมก็เลยเออช่างมันแล้วกันนะ คือซูซานาผมค่อนข้างทรมานในการเก็บ พวกลูกน้องกิ๊กก๊อกมากเลยอะ damage นางไอดีผมไม่ค่อยพอนะฮะพูดพูดตรงๆเลยนะถ้าผมก็ดันอาวุธนางไม่ค่อยเยอะด้วยแหละ damage มันก็เลยไม่ค่อยพออืมก็ก็ตามนั้นนะ <laughs> ถ้าคุณนะอ่าดูซูซานัสไอดีผมกันแล้วกันเนาะซูซานัสไอดีผมจะประมาณนี้นะฮะนะก็อาวุธประจำตัวเนาะบวกบวกแค่เนี้ยผมบวกน้อยมากนะฮะ damage พันสามจริงๆพันสามก็เล่นได้แล้วนะนะอืม ค่อนข้างพอนะพันสามถ้าอัพขึ้นไปอีกก็น่าจะโผล่ไปเท่าไหร่อ่ะอีกสักพันสี่ใช่ไหมพันสี่นี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะพันสี่แล้วก็ stigma ผมมีบนประจำตัวอันเดียวที่เหลือผมก็เลยเอาดีเล็ก มาใส่แทนนะฮะกลางกับล่างเนาะก็ก็พอได้เพราะซูนานาก็ก็ได้ใช้อ่ะอ่าก็ก็ก็พอก็พอได้เรียกพอได้ใช้แทนใช้ใช้แทนจ๋าเลยอ่ะผมก็เลยอืมผมเช็คเวลาละว่าไอดีผมทำเวลาได้ค่อนข้างจะ เออเหนื่อยนะฮะอ่าส่วนตัวผมอาจจะเล่นนางไม่ค่อยถนัด อืมพูดยากว่ะคุณไอซูซานาไอดีผม damage ไม่ค่อยพอเองแหละ <laughs> นะผมก็เลยเอานี่เอามิสเตลนะฮะเปิดเปิดทีเดียวเช็คคุ้มเลยคือดันเลือดไหลก็เลือดไหลก็เลือดไหลไปเดชฉันก็จะเล่นตัวเนี้ยทำไม <laughs> มันอย่างน้อยมันก็ได้แต้มที่ผมพอใจนะอันดับอยู่กลางๆเนาะได้แต้มหกร้อยโอ้โหคุณดูอันดับ บนบนโอ้โหแปดร้อยเจ็ดร้อยแม่เจ้าเออโอเคเต็มที่เลยเพราะผมพยายามไปผมก็ดูแล้วผมไม่น่าไม่น่าเหยียบเจ็ดร้อยได้อยู่แล้วผมก็เลยช่างมันนะแล้ว step ผมก็ไม่ได้ขาดด้วยคืออาทิตย์มาวันศุกร์ใช่ไหมแล้วผมไม่ว่างเล่นผมบอกเลยผมเพิ่งมานั่งเล่นก่อนทำคลิปทุกห้องเลยนะสี่ห้องรวดเลยนะแล้วก็ไม่ค่อยเล่นผมก็โอเคผมต้องมีการปรับ moveset มีปรับอะไรบ้างเพราะว่าผมลองดูแล้วเราไม่สามารถถอดสมองแล้ววน ulti ได้ทุกรอบคุณมันจะมีช่วงที่ ulti มันขาดอะไรอย่างเงี้ยและมันก็จะเป็นปัญหาเพราะว่าเอาจริงๆบอสมันก็แอบกล้ามนะใครกล้ามแข็งแรงก็ค่อนข้างสบายนะเอ่อตอนท้ายใช่ไหมตอนท้าย phase บอสมันจะเป็นทำลายเอ่อฮิตใช่ไหมเอ่อเกาะฮิตหมดก็คือบอสก็จะแตกเลยเนาะช่วงสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขายเลือดไหลคือใครมี เลือดไหลที่มีฮิตสูงๆนะก็จะทำลายเกราะเร็วประมาณนั้นนะนะก็เออของผมก็จะไปเสียเวลาตอนนั้นแหละ <laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะเฉลี่ยระหว่างทางที่มันทำเอามาเร็วมาถูถูถูไถช่วงนั้นเอาแล้วกันนะสำหรับบอสตัวนี้เนาะบอสตัวนี้ก็ขาย buff ด่านมันช่วยมาขนาดเรียแล้วคุณนะติดเลือดไหลโดนตีแรงขึ้นเนาะแล้วก็ได้รับความเสียหาย bleeding อ่ะเลือดไหลแรงขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครเล่นตี้เลือดไหลจ๋าๆเลยก็จะได้เปรียบบอสตัวนี้ค่อนข้างมากนะฮะนะใครของสบายก็เต็มที่เลยนะผมไม่ได้หวังเอาคะแนนเยอะอยู่แล้วส่วนตัวผมขอหกร้อยบวกผม happy แล้วนะแล้วก็หกร้อยน่าจะไม่ตกอันดับมั้ง นะ <laughs> คือตกผมก็ช่างมันนะผมพูดเลยนะผมไม่ได้แคร์นะฮะผมอยู่กินสี่ร้อยเพชรบวกหนึ่งร้อยยาวๆผมก็สบายใจแล้วนะฮะไปลุยเลยแล้วกันนะไหนๆก็พูดถึงของแล้วคุณมาดูของฝ่ายตรงข้ามเขาบ้างนะ ก็ เฮ้ยคนนี้เล่นเซตนี้แฮะเอ้ยอันนี้น่าสนใจแฮะเด็กไอ้ดักเคนใช่ไหมของของใครนะ ดักเคนดักเคนมันเป็นของประจำตัวใครนะคุณผมไม่ได้ใช้นานละอ๋อของเดลต้า ใช่ไหม <laughs> คือของเดลต้าเดลต้าผมยังใช้ดีเลกเลยคือผมปั้นใช้หลายตัวมากนะผมก็เลยไม่ค่อยมีของใช้แทนนะอ๋อแต่เขามีเขามีออเซตคู่เนาะประจำตัวคู่ฮะเฮ้ยคนนี้เล่นแหวกดิ <laughs> คุณดูเกซิโอผมนะเกซิโอผมของกากมากผมบอกเลยนะเหนื่อยใจจังนะฮะอ่า คนนี้ใช้แบมใช้ ซูซานาชอู้ซูซานาคนนี้เล่นโฮมเว้ยโฮมแล้วกลางเอลลี่หรอกลางเอลลี่มันมันก็ได้อะนะเออก็ได้แหละนะโอ้เฮ้ยคนนี้ โอ้คนนี้เล่นเทสลาแบนฮะเออเทสลาแบนบนนะอ่าแล้วก็เล่นเป็นคุณดูเป็นไกลๆอ่ะผมก็ชอบมาส่องๆนี้แหละนะฮะเอออันนี้เราลอกไม่ได้นะฮะ <laughs> เออเทสลาล็อกได้เพราะว่าเทสลาสิจะเป็นของ craft ใช่ไหมลงผลิตใช่เป็น จี หนึ่ง ใช่ไหมเทสลา craft ง่ายอยู่นะเราเราควรจะหามาใช้นะแต่ ก็นะฮะตามสบายจริงเรามีกิจกรรมเราไม่ต้องไปใช้เทสลาบนหรอกคุณใช้ไอ้นี่ดีกว่านะถ้าถ้าจะเล่นเลือดไหลนะแต่มันบวกค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง แต่มันตี้เลือดไหลสุสนาน overtime ผมว่าดีนะผมก็เลยใช้อันนี้แทนเนาะถือว่าดีละฮะ <laughs> คุณดูของผมอะ ความจับฉายนี่นั้นนะฮะจับฉายจัดเลยของผมนี่อ่าที่สามที่สามแต้มเจ็ดร้อยเหมือนกันนี่สุสนาฟูมีแบมนะเฮเชียออฟเซนเชียนนะผมติดเรียกแบมแล้วแล้วก็มี อ่าเฮ้ยเกซิโอคนนี้ไม่มีอาวุธประจำตัวแฮะไม่มีอาวุธประจำตัวค่อนข้างจะเหนื่อยนะฮะบอกเลยอะแต่ได้สติ๊กมามาช่วยก็ดีแต่อาวุธเกมฮงไกต้องยอมรับตามตรงว่าช่วงหลายปีแผ่นหลังเป็นต้นมา อาวุธประจำตัวค่อนข้างจะโนหนึ่งนะสมมุติถ้าเกิดหาของสี่ชิ้นน่ะเกียร์ประจำตัวใช่ไหมดีสุดคืออาวุธครับ จริงคุณอาวุธประจำตัวได้มาก่อนอะพวกเอ่อไอพวกสติ๊กมาช่างมันนะเดี๋ยวค่อยทยอยเก็บเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาวุธ rate มันต่ำกว่านะมันต่ำกว่าสติ๊กมาอาวุธออกยากกว่าครับนะฮะได้มาถือว่าคุณโชคดีแล้วกันนะเออฮะ โอเคดูแต้มหกร้อยกว่าคนนี้สิเฮ้ยซูซานาแล้วใช้ของเทลิของเบงคุณดูของของเบงผมผมยังไม่มีกลางเลยเฮ้ยคนนี้เลยแปลกดีว่ะผมชอบว่ะผมชอบคนใส่ของแปลกๆนะเออบวก damage กายภาพเหรอ เออคนนี้มันเล่นแปลกดีเฮ้ยหรือเราเอามาลองมั่งไหมอ่านี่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  คนนี้เล่นอ่าเซต เซตจับฉ่ายอ่ะของเกซิโออันนี้ผมว่าน่าจะดีสุดละไอไอไอเซตเนี่ยสามชิ้นนี้นะน่าจะดีสุดละแต่ผมไม่ค่อยถนัดเมเมปาร์ตี้เท่าไหร่ผมก็เลยเลยไปใส่เป็นของแครอลแทน นะฮะประมาณนี้เนาะอันดับอื่นผมไม่ดูแล้วกันนะ <laughs> อ๋อ ถ้าเกิดไม่มีอาวุธประจำตัวเขานิยมอันนี้กันเหรอเนี่ยเออเออเออเป็นความรู้ดีนะเอ๊ะแต่มันมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะมีเปล่าวะใช่ไหม ผมว่าร้านค้าเอากุญแจแดงไม่น่ามีใช่ไหมคุณไออาวุธประจำตัวของเบ้งหรือมีนะผมไม่แน่ใจแต่ก็ไม่แน่ก็ไม่แนะนำให้หานะฮะนะไม่มีจริงๆก็ยัดแทนเท่าที่ดูใส่มันคงนิยมมันคงเล่นได้อะเนาะ นะแต่กางเขนเกซิโอนี่คือเบอร์สุดละนะฮะตี้ผมก็เป็นตี้นี้เลยนะผม buff นี้ไปนะไปลุยเลยเล่นอย่างนี้แหละเกซิโอผมก็อย่างที่บอกผมเล่นเป็นชุดนี้นะ เป็นซุนซานัส overtime นะเป็นของจากอีเวนต์เนาะดีมากนะค่อนข้างดีดีจัดเลยนะฮะ แล้วก็เล่นเป็นผักกานินนี่นะของประจำตัวแครอลเปปเปอร์อย่างที่ผมบอกเมมัน buff สั้นน่ะผมก็เลยไม่ถนัดผมก็เลยเอาอันนี้ก็แล้วกันนะเออจริงเมมันดูเหมือนบวกแรงกว่าเนาะหรือเราใช้เมเวลาจะดีขึ้นไหมผมลองใช้เมก็ได้นะ เนี่ยเมใช่ไหม เอาเมก็ได้เอาเมก็ได้เมผมก็มีนะฮะใช้เมกลางก็ได้ฮะเมปาร์ตี้นะแล้วก็ ใช้ประจำตัวเกซิโอล่างนะฮะโอเคนะจ๊ะถ้าไม่มี เลยเอ่อดีสุดก็คงต้องเป็นนะฮะเป็นเนี่ยแหละคุณนะขาประจำของเราเนาะไอแซคนิวตันล่าง <laughs> คุณคือผมใช้บ่อยถึงขั้นผมต้องไปหามาอีกอันหนึ่งเป็นสองอันนะคุณ <laughs> เอาช่วงหลังก็ให้ให้เขาพักงานบ้างนะไอ้นิวตันเนี่ยใช้งานบ่อยกันไปแล้วนะฮะนะโดยรวมประมาณนี้นะผมดู ปิ๊บเออโอเคโอเคถูกแล้วลุยเลยนะน่าจะไม่ต้องซ่อมหลาย take ใช่ไหมน่าจะ take เดียวผ่านๆไปเนาะผม จริงๆแต้มหกร้อยผมพอใจแล้วนะใครหวังเยอะก็เต็มที่เลยนะอ่าแค่นี้แหละ <laughs> เออคนเราอย่าไปซีเรียสขนาดนั้นนะจริง คือเป้าหมายแล้วแค่หาเพชรป่ะเออแค่นี้ก็สบายแล้วผมนี่ ไม่ได้ซีเรียสรี่เลยอ่ะ ปุ๊บแล้วก็เอา เรียกเอาเกซิโอมาเก็บไอติมนะฮะคือผมชอบเรียกไอติมเพราะว่าไอคอร์สแบมอะคอร์สเนี่ยไอขนนกที่เพิ่มเกรด เอส พี มันเป็นเป็นไอติมคุณ <laughs> นะผมก็เนี่ยคุณผมว่าช่วง phase เก็บลูกน้องอ่ะมิเซลมันทำงานดีนะแต่มันจะไปมีปัญหาเรื่องเคลียร์เกรดตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยผมก็โอเคถั่วๆเวลาระหว่างทางมันดีมันก็ช่วยได้อ่ะ คือ ผมเอาซูซานาสแบบมาเคลียร์เคลียร์ลูกน้องเหนื่อยมากผมพูดเลยอ่ะแล้วก็ผม phase นี้ผมก็จะเก็บเอ่อเกรด เอส พี ให้กับ sup นะตัว sup นะฮะ ผมจะเริ่มเก็บเกรด เอส พี ตัว sup แล้ว นะ นี่นี่เก็บเก็บอีท่าไหนใช้เนี่ย <laughs> เมื่อกี้บอกว่าเก็บอยู่เลยนะเก็บให้แบมก็ได้นะฮะ ไม่น่าหาทำนะฮึบ โอเคไม่เป็นไร นะฮะ ตีไปฮะอืม อืมเกซิโอจะไม่มีปัญหาใช่ไหมลูก คือแบมอ่ะไอตอนแดสออกมามันจะสร้างร่างเงาถ้าร่างเงาแตกมันจะเสกขนนกใช่ไอเสกเกตเอพีให้ใช่ไหมผมเนี่ยชอบเอามาเสกให้กับเกซิโอเนี่ยแหละ หลบฟุบหลบปุ๊บเอาเกซิโอมารับ <laughs> เนี่ยเกซิโอก็จะมีเกตใช้คนนะใช้วิธีนี้เอาอ่ะน้องก็จะมีเกตพอปั่นเรื่อยๆเพราะว่าแบม phase ที่ต้องพึ่ง damage จะมีแค่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวก็จะไม่ได้ใช้ละเนี่ยหมดเลือดตรงนี้เจ็ดหลอดนี้ก็จะไม่ได้ใช้ละอืม ส่วนใหญ่ก็จะไปพึ่งของเกซิโอมากกว่าต้องเลี้ยงเกตน้องน้องต้องแอบเก็บเกตยากอยู่นะจริงๆอ่ะตัวปั๊ม เอส พี กายภาพต้องรอเล่นู่นน่ะ นะน่าจะแตกใช่ไหมพอดีแหละ เปี้ยงไงเร็วเห็นไหมผมว่าผมเร็วนะเร็วเคลียร์ตรงเนี้ยเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็จะช้าละ <laughs> พูดไปเล่นไปเนี่ยจะช้าละเฮ้ย อืม ฮึบ ป่าเข้าไป นะฮะ ปาดครับ คิว ที รัวๆครับ <laughs> ซื้อเวลาสุดๆครับอย่า อืม ไหนสั่ง เอาเกสออกมาตีก็ได้ใช่ไหมเอามาลำดีกว่า เฮ้ยจะเร็วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดหลอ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 ดแล้ว แตกเฮ้ยเร็วกว่าเดิมว่ะ <laughs> เร็วกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวคุณโดนคิวทีโกงอ่ะ <laughs> อ่ะเออเนี่ยเห็นไหมตีไม่เลือดไหลมันก็เล่นได้โดคุณแต่ก็ไม่ติด top สามนะดีแล้วดีแล้วอย่าไปติดเลย top สามเหนื่อยแต้มพอเลี้ยงอันดับไม่ตก top สิบได้ก็โอเคแล้วใช่ไหม <laughs> เวลาดีขึ้นเฉยเลยนะฮะนานๆนะที่ผมอัดคลิปแล้วเวลาจะดีกว่าตอนเล่นเล่นเนี่ยแต่อันดับก็เท่าเดิมเนาะไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลยด้วยว่า <laughs> นะขึ้นมาเป็นที่จากที่ห้าขึ้นมาเป็นที่ห้านะเห็นไหมตีไม่ใช่ตีเลือดไหลมันก็เล่นได้คุณนะมีแปะ เลือดไหลเรื่อยๆ ดี พี เอส ลงมันก็พอเล่นได้เห็นไหมว้าเอาเรื่องนั้นนะเนี่ยจริงๆผมก็คิดนะว่าเราเอา เอลลี่มาไหวไหม เอลิเซีย เอลิเซียผมว่าเอลิเซียก็น่าจะไวนะ เออจริงหรือลองไหมลองไหมเดี๋ยวผมขอลองเล่นๆนะเอลิเซียไหมเอลิเซียไหมผมอยากลองมากเลยเอลิเซียไหนแล้วก็มันไม่ใช่ตี้เลือดไหลแล้วอ่ะแล้วก็ มันเป็นตี้กายภาพปกติที่เอาตัวเลือดไหลมาแปะแถมไม่เฉยเรียกงี้ได้ป่ะนะฮะเอ๊มีมีเอามามามาขึ้นมานะฮะเอลี่เอรี่เอรี่ธนูประจำตัวอยู่แล้วนะฮะ attack เกือบพันห้านะฮะเอรี่ผมนี่มันตึงจะได้เลยนะเอรี่ สาม เอส ใส่คอร์สไรดีคุณนะ นี่เลย สีมันจะได้ตัดๆหน่อยนะ อืมนะไปเลยตึงตรึงนะผมบอกเลยว่าตึงตรึงแป๊บหนึ่งนะ เปียง เออไม่ค่อยต่าง <laughs> เออไม่ค่อยต่างหกหก หกหกสี่เออเออไม่ค่อยต่างเฮ้ยผมเล่นตีอะไรก็พอๆกันดีว่า <laughs> ขนาดเล่นพลาดนะก็เล่นเนียบๆเร็วกว่านี้นะแต่ก็ไม่น่าไม่น่าเจ็ดร้อยเนาะใช่ไหม step ผมไม่น่าเจ็ดร้อยนะอืมหกหกสี่เอ๊ะประมาณเนี้ยก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นี่หว่านะเล่นได้เล่นได้ฮะ <laughs> ตัวตัว key จริงๆให้เร็วของด่านนี้ยังไงก็ต้องเป็นซูซานานะแต่ผมช่างมันนะฮะผมเอาสบายใจเอาเล่นสบายกันแล้วกันนะเนี่ยซูซานาก็น่าจะตัวไวสุดเน่เราดิพาเราพากอดิชอบจริงเลยนะฮะไปไปไป เดี๋ยวผมเอารูปปกเป็นรูปซูซานาแต่ตัวแต่ตัวเองไม่เล่นซูซานาหรอกนะ <laughs> นะเดี๋ยวรวมประมาณนี้นะฮะแม่ฮะกินเพชรกันยาวๆไปนะเออดีจังเลยนะฮะใช่ไหมแบม วันหยุดคืออะไรอะเธอ <laughs> เออใช่ไหมกัปตันกัปตันควรจะมีวันหยุดนะใช่ไหมเออช่างมันฮ่านะลาไปก่อนนะครับผมนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้าเย้